วันนี้เราจะขึ้นการเรียนของหน่วยที่2กันนะคะ หน่วยที่2ก็คือเรื่องของ เสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกายนะคะเรียน หน่วยที่2ก็คือเสื้อผ้าและก็เครื่องแต่งกายนะคะ เรามาดูว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรกันบ้างเรียน อันดับแรกเลยเราจะเรียนเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้า สัญลักษณ์สากลในการดูแลรักษาเสื้อผ้า การซักเสื้อผ้าและการตากเสื้อผ้า การเก็บเสื้อผ้าและการพับเสื้อผ้า แล้วก็การรีดเสื้อผ้า เพราะฉะนั้นถ้าเรียนจบหน่วยที่2นี่หมายความว่านักเรียนต้องดูแลรักษาเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายของเราได้แน่นอนเลยเรื่องตั้งแต่ถ้าซ่อมแซมนะคะเรื่องแต่การดูแลนะเนื้อ เสื้อผ้าของเราว่าเราควรจะดูแลแบบไหน แล้วก็เนื่องจากเราต้องซักเสื้อผ้าเป็นตากเสื้อผ้าเป็นนะคะ เก็บเป็นนะคะ แล้วก็พับเสื้อผ้าเป็นด้วย รีดเสื้อผ้าได้เพราะฉะนั้นเราอยู่ป.4 แล้วเราต้องทำทั้งหมดนี้ได้นะคะ ถ้าเราเรียนจบหมายว่าเราต้องทำได้นะคะเรียน มาดูอันดับแรกเลยนะคะ เราจะเรียนเรื่องของการซ่อมแซมเสื้อผ้า การซ่อมแซมเสื้อผ้านี่ก็เป็นการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะ ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นการทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยใช้ได้ระยะเวลานานนะคะ ใช้ระยะเวลาได้นานนะคะ พอเราใช้ได้นานปุ๊บเราก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ เอง มันมาดูวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ นอกจากการซ่อมแซมเสื้อผ้าแล้ว การขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้านะก็เป็นการดูแลรักษาเสื้อผ้าเหมือนกัน การซักเสื้อผ้าก็เป็นการดูแลรักษาเสื้อผ้าเหมือนกัน ทำไมถึงเราต้องดูแลเสื้อผ้า เพราะว่าเวลาเรา สวมใส่นะคะอาจจะเกิดการชำรุดนะคะ หรือเราไปทำกิจกรรมนะคะอย่างเช่นเรามาโรงเรียนเราอาจจะเล่นพละนะคะ กิจกรรมอาจจะว่าหรือเราเล่นกันอะไรเงี้ยเราอาจจะดึงเสื้อกระเป๋าฉีกนะเกิดการชำรุดได้ หรือ อาจจะเสื่อมสภาพนะคะคือใช้นานแล้วบางคนใช้มันตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ยังใส่ได้อยู่เลย เพราะว่าตอนป.1 แม่อาจจะ ซื้อแบบตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้ได้มา 2-3 ปีนะคะ แต่ที่เสื่อมสภาพคืออาจจะเป็นเส้นด้าย นักเรียนอาจจะเส้นด้ายผูกก็ได้นะคะทำให้เสื้อผ้าเราขาด เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถซ่อมแซมเป็นเนี่ยนะคะ ซ่อมแซมเสื้อผ้าเป็นเนี่ยเราสามารถใช้เสื้อผ้าได้ไปได้นานอีกนะคะแต่นานพอเราใช้ได้นานก็มันจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่อีก เพราะหลักของการซ่อมแซมนะคะเราก็ต้องมาดูนะถ้าเสื้อผ้าเราขาดแบบไหนอาจจะขาดเป็นเนื้อที่เนื้อกว้าง ขาดแบบ ชายกระโปรงหลุดลุ่ย ได้ผูกอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าขาดเป็นเนื้อผ้าหายไปเพียงเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็ต้องเลือกนะคะเรียน เราต้องเลือกวิธีการซ่อมแซมให้เหมาะสม กับการชำรุดของเสื้อผ้า เพื่ออะไรเพื่อความทนทานในการใช้งาน แล้วก็เวลาเราซ่อมแซมเราก็ต้อง เลือกด้าย สีของด้ายต้องให้กลมกลืนกับสีผ้า อย่างเช่นเราซ่อมแซมเสื้อนักเรียนสีขาวใช่ไหมนักเรียนเราก็ต้องใช้ด้ายสีขาวนั่นเองหรือถ้าเราหาได้ไม่ได้และสีขาวไม่ได้แล้วเราก็หาสีใกล้เคียงอาจจะเป็นสีครีมก็ได้ สีใกล้เคียงนะคะเพื่อจะได้กลมกลืนจะได้มองไม่เห็นรอยที่เราซ่อมแซมนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้เสื้อเราสวยงามนะคะและเราก็สามารถใช้ต่อได้ แล้วก็การซ่อมแซมนักเรียนนะคะเราต้องซ่อมแซมก่อนที่เราจะเอาเสื้อไปซัก หรือเอาเสื้อไปรีดนะคะเพื่ออะไรทำไมเราต้องซ่อมแซมก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ส่วนที่มันชำรุดน่ะมันชำรุดมากจนเกินไปนะ ไม่ให้ชำรุดมากจนเกินไปนั่นเองอันนี้คือหลักของการซ่อมแซมนะคะ เลือกวิธีการซ่อมแซมนะคะเลือกด้ายให้มีสีเดียวกันหรือใกล้เคียงนะคะแล้วก็ซ่อมแซมก่อนที่เราจะเอาเสื้อผ้าหรือกางเกงที่ชำรุดนะคะเอาไปรีดเอาไปซักนะคะต้องซ่อมแซม อีก ทีนี้มาดูหลักมาดูการซ่อมแซมบ้างวิธีการซ่อมแซมอย่างแรกก็คือการสอยนะคะนักเรียนการสอยเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะวิธีหนึ่งนะคะที่เห็นรอยเย็บน้อยที่สุด เห็นได้น้อยที่สุดนะคะไม่เหมือนกับด้นถอยหลังด้นถอยหลังเนี่ยจะเห็นได้เยอะเหมือนกับเย็บด้วยจักร แต่ถ้าเป็นการสอยอย่างเงี้ยจะเห็นรอยได้น้อยที่สุดนะคะมีวิธีการสอยอยู่4วิธีนักเรียน วิธีแรกเลยนะคะ วิธีแรกเลยก็คือการสอยซ่อนด้ายนักเรียน สอยซ่อนด้ายเนี่ย เป็นวิธีที่นิยมมากที่สุดเลยและเราก็จะใช้กันบ่อยมากนะคะสอยซ่อนด้ายเนี่ย เป็นการซ่อมแซมที่มองเห็นได้เพียงเล็กน้อยถ้าเราเรียนเห็นผ้าสีเขียวอ่อนเนี่ยจุดดำๆจุดเล็กๆๆๆเนี่ยคือเห็นได้นะคะแต่ถ้าเราซ่อมแซมจริงๆอ่ะเราจะใช้ด้ายสีเขียวอ่อนอย่างเงี้ยแล้วจะมองไม่เห็นเลยแต่อันนี้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนเห็นว่า เวลาซ่อมแซมแล้วนะคะที่เขาใช้ด้ายสีดำเพื่อให้เราเห็นนั่นเองว่าเห็นได้แค่เล็กนิดเดียวนะคะเป็นจุดๆนิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเพียงเล็กน้อยนิยมใช้ซ่อมแซมส่วนไหนเช่นปลายแขนเสื้อ ถ้าแขนเสื้อเราลุ่ยเนื่องจากด้ายผุหรือเนื่องจากการถูกดึงเส้นด้ายขาดเนี่ยมันก็จะหลุดลุ่ยเราก็ซ่อมแซมวิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะ ชายเสื้อนะคะชายเสื้อหลุดลุ่ยนะคะก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันชายกางเกงนะคะ ชายกางเกงด้ายหลุดลุ่ยก็ใช้วิธีสอยซ่อนด้ายเหมือนกันที่เห็นบ่อยมักจะเห็นบ่อยมากที่สุดคือชายกระโปรงนะคะ ที่คุณครูเห็นบ่อยมากที่สุดชายกระโปรงนักเรียนผู้หญิงสีแดงๆอ่ะสีแดงมาโรงเรียนอ่ะอันนั้นแหละมักจะเห็นชายกระโปรงนะด้ายหลุดลุ่ยมากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นวิธีการซ่อมแซมคือให้เราซ่อมแซมด้วยวิธีการสอยซ่อนด้ายนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูวิธีที่สองนะคะสอยพันริมนะคะเรียนสอยพันริมเนี่ย เป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายด้านผิด ด้านผิดคือด้านในของเสื้อ มากกว่านะมากกว่าด้านถูกนะคะนิยมใช้สอยชายกางเกง ส่วนมากจะเป็นชายกางเกงของน้องผู้ชายสีน้ำเงิน นะนิยมใช้สอย พันริมแบบนี้จะเห็นเส้นด้ายด้านผิดนะคะก็คือด้านในตัวกางเกงมากกว่าด้านนอก ต่อไปอันที่สามก็คือสอยฟันปลา เหมือนเป็นรูปซิกแซกซิกแซกอย่างเงี้ยนะคะเป็นการสอยที่มองเห็นได้ด้านผิดมีลักษณะเป็นไขว้หักมุมนักเรียน เนี่ยไขว้หักมุมแบบนี้ นิยมใช้สอย อะไรบ้างผ้ายืด เป็นพวกผ้ายืดนะคะผ้าหนาที่ริมผ้าไม่ลุ่ยนะคะ ผ้าหนาๆนั่นเองเช่นผ้ายีนอะไรอย่างเงี้ย และผ้าที่ไม่ต้องพับริมก่อนสอย ใช้สอยวิธีการแบบนี้ ส่วนมากวิธีการนี้เรามักจะไม่ค่อยเห็นใช้กัน แต่ที่เห็นมากที่สุดก็คือสอยซ่อนด้ายนี้ สอยหลบหลังคา อันนี้เป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายที่ริมผ้าสองชิ้น เดี๋ยวผ้าสองชิ้นมาต่อกันนะคะแล้วมาเย็บติดกันให้แน่นเพื่อจะเย็บติดกันให้แน่นนะคะเช่น ใช้เย็บอะไรบ้าง เย็บที่นอน เย็บหมอนอิงนะคะหรือเบาะนอนละนั่นเองนะคะก็คือเอาผ้าสองชิ้นมาชนกันแล้วก็เราก็ต้องสอน หลบหลังคานั่นเองนะคะอันนี้คือลักษณะวิธีการสอนนะคะอันแรกก็คือสอยซ่อนด้าย อันที่สองก็คือสอยพันริม อันที่สามก็คือสอยหลบหลังคา อันที่สี่ก็คือสอยฟันปลานั่นเองนะคะนักเรียนต้องจำให้ได้นะคะว่าอย่างเช่นสอยซ่อนด้ายเนี่ย เราต้องซ่อมแซมเสื้อผ้า ที่บริเวณใดนะคะนั่นเอง สอยหลบหลังคานะคะเราจะต้อง ซ่อมแซมเสื้อผ้าหรือว่าของใช้นะคะเหมือนที่นอนเหมือนหมอนอิงเนี่ยเหมือนเบาะเนี่ยในเชิงลักษณะแบบไหนนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูวิธีการสอยบ้าง มาดูวิธีการสอนนะคะ ว่าเราจะต้องสอนแบบไหน อันนี้เขาบอกว่าวิธีการสอยที่นิยมใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้ามากที่สุดเมื่อกี้ที่คุณลิสาบอกคือการสอยซ่อนด้ายนั่นเอง มาดูวัสดุอุปกรณ์ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสอยนะคะ สอยซ่อนด้ายมีอะไรบ้าง ที่เรานิยมนักเรียนสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยเราจะมาฝึกวิธีการสอยซ่อนด้ายกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือเข็มมือนะคะ เข็มมือคือเข็มเย็บผ้านั่นเองเข็มหมุดนะคะเข็มหมุดก็คือมีหมุดไปด้านหนึ่งแหลมด้านหนึ่งเป็นหมุดนะคะสี ด้ายอันนี้เรารู้จักแล้วกรรไกรอันนี้เราก็รู้จัก มาดูวิธีขั้นตอนในการสอยซ่อนด้ายเตรียมแบบแรกเลยนะคะเราก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์เตรียมวัสดุอุปกรณ์ตามเนี้ยนะคะแล้วก็ สนเข็มอันเนี้ยก็คือสนเข็มก็คือการร้อยด้ายเข้ารูเข็ม ร้อยเข้าเส้นเดียวแล้วก็ดึงให้ปลายเส้น อีกข้างหนึ่งมาชนกันแล้วก็ขมวดปมที่ปลายด้ายนะคะนักเรียนขมวดปมที่ปลายด้าย หลังจากนั้นนะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเปิดเทอมมาเราจะมาฝึกปฏิบัติกัน หลังจากนั้นเราก็พับริมผ้าสองทบสองครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมในการฝึกการสอยซ่อนด้าย หลังจากเราพับสองทบแล้วนะนักเรียนเราใช้เข็มหมุดนะคะนักเรียนเข็มหมุด ด้านหนึ่งแหลมๆด้านหนึ่งเป็นหมุดนะคะกลัดตามแนวที่เราพับ หลังจากเรากลัดตามแนวแล้วเรามาเนา ตามแนวพับการเนาก็คือการเนาคือการสอนแบบการเย็บผ้าแบบชั่วคราวเราจะต้องดึงออกนั่นเอง พอเราสอยพอเราเนาเสร็จหมดแล้วเราก็เริ่ม มาสอยซ่อนด้ายกัน สอยซ่อนด้ายคือลักษณะวิธีการทำนะคะ เราก็เริ่มจากนะคะแทงเข็มขึ้นจากใต้ผ้า ด้านล่าง ตรงแนวพับนั่นเอง หลังจากนั้นเราดึงให้ตึงนะคะดึงด้ายให้ตึงจากนั้นก็แทงเข็มออกมาจากนะ ผ้าที่เราพับไว้นะคะเพราะว่าเราพับผ้าไว้สองครั้งนั่นเอง หลังจากนี้นะคะ พอเราแทงเข็มขึ้นนะแล้วเราก็สอดไปในผ้าที่เราพับไว้ แล้วก็ สอดแทงเข็มลงไปอีกทีนึงทำอย่างเงี้ยนะคะเป็น ตลอดนะคะจนสุดผ้าแล้วถึงจะปิดตรง ก็คือทำง่ายๆก็คือ เนี่ย แทงเข็มขึ้นจากใต้ผ้านะคะ แล้วก็ ด้านล่างแล้วก็พับแนวนะคะแล้วก็เกี่ยวด้าย 2-3 เส้นเนี่ยจากผ้าชิ้นด้านล่าง แล้วก็ดึงด้ายให้ตึงจากนั้นเราก็ทำแบบนี้ไปตลอด สอดเข้าไปในเนื้อผ้าตลอดแล้วทำให้เราไม่มองเห็น ที่เรามองไม่เห็นด้ายเพราะว่าเราสอดเข้าไปใน เราสอดเข้าไปใต้ผ้าที่เราพับไว้นะคะนักเรียนนะคะและเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยเราจะมาฝึกกันนะคะถ้าเทอมหน้าเราสามารถมาได้วันนี้เราจะเรียนไปถึงขั้นตอนการสอยซ่อนด้าย นะคะ จะอยู่ไปตรงที่การสอยซ่อนด้ายก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูวิดีโออีกรอบนึงนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น
นักเรียนครับ นักเรียนได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการเนาและการด้นมาแล้ว ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะมาลองซ่อมแซมเสื้อผ้าด้วยการสอยกันนะครับ การสอยเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าที่เห็นรอยเย็บน้อยที่สุด โดยทั่วไปการสอยมี4วิธีดังนี้นะครับ การสอยซ่อนด้ายเป็นการซ่อมแซมเสื้อผ้าให้เห็นได้เพียงเล็กน้อย โดยแทงเข็มให้สอดเข้าไปในผ้าที่พับทบ กว้างช่องละประมาณ1เซนติเมตร แทงเข็มออกแล้วสะกิดเส้นด้ายที่ผืนผ้าชิ้นล่าง ประมาณ 2-3 เส้น แล้วสอดเข็มเข้าไปในผ้าที่พับทบ ทำเช่นนี้ไปจนสิ้นสุดการเย็บ การสอยวิธีนี้นิยมซ่อมแซมชายเสื้อ ชายกางเกง หรือชายกระโปรง ที่ด้ายหลุดลุ่ยนะครับ การสอยพันริมเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้าย ด้านผิดมากกว่าด้านถูก โดยแทงเข็มสะกิดเนื้อผ้าด้านบน และด้านล่าง แล้วดึงเข็มขึ้นตาม ทำเช่นนี้ไปจนสุดการเย็บ การสอยวิธีนี้มีความทนทาน นิยมใช้สอยชายกางเกงนะครับ การสอยฟันปลาเป็นการสอยที่มองเห็นเส้นด้ายทางด้านผิดในลักษณะไขว้หักมุม โดยแทงเข็มในลักษณะทะแยงไขว้ไปมา นิยมใช้สอยผ้ายืด ผ้าหนาที่ริมผ้าไม่ลุ่ย ผ้าที่ไม่ต้องพับริมก่อนสอยนะครับ การสอยหลบหลังคา นิยมใช้เย็บที่นอน หมอนอิง หรือเบาะ โดยพับผ้าสองชิ้นให้เสมอกัน แล้วแทงเข็มลงที่ริมผ้าด้านหนึ่ง ทะลุไปยังริมผ้าอีกด้านหนึ่ง แล้วดึงด้ายขึ้น จากนั้นแทงเข็มลงที่ริมผ้า ให้ห่างจากฝีเข็มแรกเล็กน้อย แล้วทำเช่นเดิมไปจนสิ้นสุดการเย็บนะครับ
โอเค
มาดูขั้นตอนการสอยซ่อนด้ายกันนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมอุปกรณ์ในการเย็บได้แก่ ด้าย เข็มมือ เข็มหมุด และกรรไกร ขั้นตอนที่ 2 ร้อยด้ายเส้นคู่ใส่รูเข็ม หรือการสนเข็มแล้วขมวดปมนะครับ ขั้นตอนที่ 3 พันริมผ้าทบ2ครั้ง ขั้นตอนที่ 4 ใช้เข็มหมุดกลัดตามแนวพับ ขั้นตอนที่ 5 เนาตามแนวพับ ขั้นตอนที่ 6 สอยซ่อนด้ายริมขอบผ้าจนสิ้นสุดการเย็บ ผูกปมด้ายให้แน่นแล้วตัดปลายที่เหลือทิ้ง ขั้นตอนที่ 7 เลาะด้ายเนาออก
เข้าใจมากขึ้นทีนี้มาดูในหนังสือลูก เรามาเปิดในหนังสือ หน้าที่มาเปิดหนังสือที่หน้าที่55ลูก เปิดหนังสือที่หน้าที่55เลยค่ะ ตอนนี้อนุญาตให้เปิดไมค์เปิดกล้องได้ น้องมาเปิดหนังสือที่หน้า55ค่ะ เปิดหรือยัง หนังสือที่หน้า55นะคะ ให้นักเรียนใส่ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนในการสอยซ่อนด้าย เห็นไหมคะ ลองทำทฤษฎีก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปฏิบัติกันในเทอมหน้าที่สอง
หน้าไหนเหรอครับ
หน้าที่55ลูก หน้าที่55อันนี้เดี๋ยวพอทำเสร็จถ่ายรูปส่งมาเลยนะคะ อันนี้คุณสาก็ให้คะแนนเหมือนกัน
หน้าเดียวใช่ไหมครับ
หน้าเดียวค่ะลูก
ครับ
หน้าที่55นี้ให้นักเรียนเรียงลำดับขั้นตอนการสอยซ่อนด้ายนะคะเพราะมีขั้นตอนให้แล้วข้างบนนะคะแล้วให้น้องเอามาใส่นะคะในแต่ละขั้นตอนเขียนเอาจากข้างบนมาเขียนในแต่ละขั้นตอนและตอบคำถาม 3.1 3.2 แล้วก็ 3.3 นะคะใครเสร็จหน้านี้ถ่ายรูปส่งมาเลย ตอนนี้เหลือเวลา15 นาทีมีเวลาเยอะนะคะแล้วเย็นนี้นะคะคุณสาจะส่ง ให้น้องทำหน้าที่55ให้เสร็จไปก่อนส่งมาก่อนเรียบร้อยแล้วตอนเย็นนี้คุณสาจะส่งข้อสอบนะคะปลายภาคเรียนที่1นะคะ วิชาการงานอาชีพเพราะเราจะสอบนอกตาราง มันส่งเข้าไปแล้วให้น้องทำนะคะให้ทำได้แค่ครั้งเดียวนะคะลูกนะคะให้เขียนชื่อนะคะชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่ แล้วก็
กี่ข้อเหรอครับ
มีทั้งหมด20ข้อลูก
อ๋อครับ
ข้อละ 1คะแนนนะคะ20ข้อข้อละ1คะแนนใครได้กี่คะแนนก็ใครได้กี่ข้อก็ถูกกี่ข้อก็ได้ตามนั้นนะคะครูวิสาให้น้องทำแค่ครั้งเดียวนะคะลูกเพราะว่าสอบปลายภาคเราจะไม่มีการซ่อม แต่ระยะเวลาในการทำไม่กำหนดน้องจะทำครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมง จะทำทั้งคืนก็ได้ครูวิสาไม่ว่า แล้วแต่น้องแต่ให้ทำแค่ครั้งเดียวนะคะลูก เพราะถ้าน้องส่งมาแล้วนะครูวิสาไปเช็คได้ว่าน้องส่งมากี่ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2คุณครูสามารถเช็คได้แต่คุณครูจะเอาคะแนนครั้งแรก มันคะแนนครั้งแรกน้องต้องทำให้ดีที่สุดนะคะไม่ต้องรีบทำนะคะตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่ต้องรีบทำทำให้ได้เยอะทำให้ได้มากทำให้ได้เต็มไม่ได้นะคะ ตอนนี้ทำหน้านี้ให้เสร็จแล้วก็ส่งมานะถ่ายรูปส่งมาตอนนี้เลยเหลือเวลา 15
เขาไม่กำหนดเวลาเหรอคะ
ค่ะ
ข้อสอบเขาไม่กำหนดเวลาเหรอคะ
ให้กำหนดค่ะลูกเป็นข้อสอบนอกตารางคุณวิสาไม่ได้กำหนดแต่ถ้าสอบ วันที่4อันนี้เขากำหนด นะคะ แต่ถ้าเป็นข้อสอบวิชาการงานอย่างเงี้ยการงานอาชีพเนี่ยนะคะเป็นการสอบนอกตาราง
ครูวันที่สี่สอบคณิตไม่ใช่เหรอครูของ
ใช่สอบคณิตของวันที่4แต่ของคุณวิสาจะสอบเย็นนี้ ไม่ได้สอบนอกตารางไงของวิสา
แต่ว่าเป็นลิงก์เหรอครู
ค่ะเป็นลิงก์ เดี๋ยวส่งให้เป็นลิงก์ส่งไปในไลน์กลุ่มวิชาการงานอาชีพนะคะลูกไม่ได้ส่งไปในห้องนะตอนนี้ในห้อง ของปของพวกเราห้องป .5 ครับ5มี เรื่องอื่นเยอะแยะที่ต้อง ให้น้องไปศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของการทำข้อสอบเนี่ยครูก็ส่ง ข้อความไปเยอะเพราะฉะนั้นคุณนิสาจะไม่ส่งในห้องป .5 ทับ 5นะคะคุณนิสาจะส่ง ลิงก์ข้อสอบไป ในของไลน์ของวิชาการงานอาชีพ เท่านั้นนะคะให้น้องเข้าปรากฏไปกดทำในห้องของตัวเอง5/5นะคะนิสาใส่ไปทุกห้องแต่น้องไปกดห้องของตัวเองนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็เลขที่ เย็นนี้นะคะ วันนี้คาบนี้ทำหน้าที่55และถ่ายรูปส่งมาเลยเป็นคะแนนครั้งสุดท้ายในการเก็บคะแนนนะคะ มันทุกคนต้องส่งนะคะแล้วก็ใครที่ค้างงานคุณครูอยู่ก็ต้องรีบส่งเหมือนกัน